สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ ที่รีบทำคลิปลงคลิปวันนี้ก็เพราะว่าที่โรงเรียนมีจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาตินะคะ ก็เลยต้องรีบลงคลิปให้ได้ชมกันนะคะ เพราะว่าวันทั้งวันวันนี้อาจจะยุ่งมากนะคะ อาจจะยุ่งมาก ก็ลักกี้นะคะ ลักกี้เอาคลิปของลักกี้มาให้ชม <laughs> ถ่ายคลิปเอาไว้ คือแม่กำลังซักผ้าอยู่นะคะ ตอนที่ถ่ายคลิปพอหันหน้ามาอีกที ฟิวเจอร์บอร์ดมันก็เบี่ยงมาแบบนี้แล้วนะคะ โอ้ย เกือบช่วยไม่ทันนะคะ เกือบตกนะคะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเนาะลักกี้ ทำหน้าตาเซ็งๆนี่สงสัยอยากไปเที่ยวแน่เลยใช่ไหม ฮะ บอกมาสิว่าเป็นอะไร เจ้าอยากไปที่ไหนบอกมา เว้ย ทำหน้างอน ทำหน้าเซ็ง เซ็งสุดขีดนะคะ โลกภายนอกมันไม่ได้โสภาสถาพรอย่างที่หนูมองผ่านกระจกหน้าบ้านออกไปทุกวันนะครับ ถ้าหนูหลงระเริง หนูอาจจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามใจตัวเอง อาจจะไม่ได้ปลอดภัยนะ มีทั้งคนใจร้าย มีทั้งหมา คนไม่ชอบแมวก็เยอะ นี่ ดีนะที่ไปช่วยมาได้นะ เขาเอาไปปล่อยทิ้งทุ่งนานะ ดีนะที่รู้จักวิ่งเข้าหามนุษย์นะ ให้มนุษย์ช่วยเนี่ย เขาวิ่งเข้ามาหานุกนะคะ ตอนที่ตัวเอาไปปล่อยนุกเดินไปทุ่งนากับบัวขาว โอ้ย เขาพยายามเอาตัวรอดวิ่งหาคน เขาก็เก่งของเขาเหมือนกัน ที่เขาไม่กลัวคนนะคะ พี่ทองนี่ก็เหมือนกันนะคะ เกิดมาไม่เคยลำบาก นี่จ๊ะเอ๋แมวเล็ก พี่ทองเกิดมาไม่เคยลำบากนะคะ เกิดมาก็ได้มีเจ้าของดูแลเลยนะคะ เขาเป็นลูกแม่สามสีนะคะ นี่แหละค่ะ ใครนี่ <laughs> ลักกี้ เป็นลูกแม่สามสี แล้วก็แต่ก่อนนุกอยู่บ้านไม้เก่าๆ ที่อยู่หมู่บ้านเก่านู้นนะ ก็เลี้ยงแต่แม่สามสีกับถุงทองนะคะ สองตัวเองนะคะ แม่สามสีไม่ได้เลี้ยงระบบปิดด้วยนะคะ ตอนนั้น เพราะว่าโดยสภาพของบ้านแล้ว มีที่ที่ให้เขาจะออกไปได้หลายทางมากค่ะ บ้านไม้เก่าๆ ซึ่งนุกเป็นผู้อาศัยนะคะ ตอนนั้นไม่ได้เป็นเจ้าของบ้าน แล้วก็ชีวิตมันพลิกผันมาได้มีบ้านอยู่กับเด็กๆนะคะ แมวก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น <laughs> เป็น 40 ตัวนะคะ จากสองตัวนะคะ มันเป็นไปได้นะคะ มันเป็นไปได้โดยที่เราแบบงงๆนะคะ ผ่านมา มาคิดทบทวนแบบงงๆ โอ้โห 40 ตัวนี่ เวลาของชีวิตนี่อยู่ให้แมวหมดเลยค่ะ เวลาว่างนี่คือเป็นของแมวเลย เวลาทำงานก็ส่วนหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้มาเป็นปีแล้วนะคะ มาอยู่บ้านหลังนี้ครบปีแล้ว ครบปีแล้ว แม่จำปา แม่จำปานอนเฝ้าอาหาร ก็ภาวนาให้ นุกอะภาวนาให้ตัวเองเนี่ย อย่าเป็นอะไรนะคะ ภาวนาให้ทุกนางฟ้าทุกท่านที่ดูแลหมาแมวจรเนี่ยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แม้แต่ป่วยแค่วันเดียวเนี่ยเด็กๆก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเนาะ เอาก็ไม่อยากคิดภาพนั้นนะคะ แล้วภาวนาให้ FC ทุกๆท่านผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนนะคะ บางท่านอยู่เบื้องหลัง ก็ขอให้ท่านน่ะมีสุขภาพแข็งแรงในความสุขความเจริญเช่นกันนะคะ ก็การที่นุกไปเปลี่ยนเวลาไปให้อาหารหมาจรข้างทางช่วงเช้าเนี่ย มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นนุกก็จะได้แยก เลิกเรียนก็จะไปหาพวกเด็กจรทุ่งนาที่ทางไปบ้านน้องแจนอ่ะ ก็จะได้ไปกันคนละเวลาจะได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ละวันจะต้องกลับมาดูแลเด็กๆที่บ้านอีกนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วช่วงเช้าแถมนุกก็ยังได้ ทำบุญตักบาตรด้วยนะคะ ตื่นขึ้นมาก็คือทั้งได้ทำทานทั้งได้ทำบุญนะคะ ก็ถือว่า จิตใจเราก็ มีการปลงตกมากขึ้นนะคะ ปลงตกในที่นี้ไม่ได้อยากร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเงินอะไรถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ แค่เราคิดเป็นกลางๆว่า ชีวิตคนเรานะคะ วิบากกรรมมันไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องยอมรับสภาพที่เราเป็นได้ ทำทุกวันให้มันผ่านไปผ่านไปผ่านไปได้นะคะ ก็เป็นความคิดประมาณนี้นะคะ แล้วหนูก็ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ขอให้ชีวิตของนุกอยู่อย่างมีความสุขกับลูกๆที่นี่ 40 ชีวิตนะคะ เพราะว่า ยังไงก็ขอให้พวกเขาได้อยู่ได้ใช้ชีวิต มีอยู่มีกินจนวาระสุดท้ายของพวกเขาอะค่ะ เราก็จะไม่ให้เขามีลูกมีเต้าขึ้นมาอีกนะคะ ก็จบ การจะมีลูกมีหลานแมวงอกก็ขอให้ อย่าได้มีขึ้นมาอีกนะคะ อย่าได้มีขึ้นมาอีก เพราะว่า ถ้าเราแก่ตัวมากขึ้นเราจะอ่อนกำลังแล้วนะคะ มันไม่มีใครมาสืบสานนะคะ นุกนี่ก็ พูดตรงๆแบบนี้ค่ะ เอาดู อันเศรษฐีกับอันศรีสุขจะไปดูดนมเจ้านางนะคะ เขาก็ไม่ได้ดื้อดึงอะไรนะคะ ไปดูดนมเขาดูสิคะเขาก็ไม่ได้ดื้อดึงไม่ขัดขืนเจ้านางนี่ก็ไม่เคยขู่ไม่เคยดื้อดึงอะไรกับเขาเลยเขาทำอะไรก็ให้เขาทำโอ้ย น้องเจ้านางนะคะ เป็นพี่น้องกับ น้องเจ้านายกับน้องเจ้าขุนนะคะ ไปดูดนมเขา ไม่รู้อะไร โอ้ยโตขนาดนี้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ